โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็สู่รายการ G โฟร์ ยู นะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม FIFA 22 Manager Mode กับทางด้านของ yunoha FC กันใน part ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับผมมา เปิดมาวันนี้อย่างที่เห็นนะผมเราอยู่กันในศึกคาราบาวครับอีกแล้วครับผมซึ่งทีมที่ยูโนฮะจะได้เจอนั่นก็คือทางด้านของเบิร์นลี่นะครับผมนี่จริงๆเป็นรอบที่สองนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าอันนี้ขออนุญาตจริงๆครับผมฟุตบอลถ้วยแม่งเยอะเหลือเกินครับแล้วเราก็ขี้เกียจมาป้องกันแชมป์แล้วครับผมได้ถ้วยนี้มาสองปีติดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจัดไปตามอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วนี่ก็คือสิรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะผมเล่นที่เทิร์ฟมัวซะด้วยนะครับผมทางด้านเบอร์ลี่เจ้าบ้านเนี่ยมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับผมประตูเป็นนิกโป๊ปนะฮะซึ่งในปัจจุบันย้ายมานิวคาสเซิลละทางด้านเซนเตอร์แบ็กเป็นนัทลี่กับตาคอฟสกี้นะผมแบ็กซ้ายมูซูกูแบ็กขวาคอลลินส์นะครับผมกลางสองตัวแซมมี่เอ่อแซมบี้โลกงกายืนกับซองกาเร่นะผมแบ็กเอ่อปีกซ้ายแม็กนิวปีกขวาราบ้าและสองศูนย์หน้าเป็นดาบูกับริชาร์ดสันนะครับผมส่วนทางด้านของยูโนฮะเนี่ยคือผมจัดชุด B เต็มที่ลงมาเลยครับผมเพราะว่าเรากะว่าแบบคือคืออันนี้ผมบอกกันนะเดี๋ยวซิมนะซิมแมตช์นะคือถ้ามึงชนะได้ก็ก็จะซิมไปเรื่อยจนกว่าจะถึงนัดชิงอ่ะจะเล่นนัดชิงอย่างเดียวไม่งั้นไม่ไม่ไหวครับผมแม่งถ้วยแม่งเยอะเหลือเกินแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการถ้วยนี้นะฮะวันนี้คนที่เป็นตัวจริงน่าจะมีอวยดะคูงกันหนึ่งคนและแค่คนเดียวมั้งเซนเตอร์แบ็กนี่ฟรายกับดาวิสันนะครับผมแบ็กซ้ายคอสตาแบ็กขวาวีเลอร์นะฮะกองกลางออนี่งาซันเดอร์กับอูตาโดนะครับผมกลางรุกเป็นอัลวาเรสสามภาษาเนี่ยเป็นกอนคอเวสไคโคแล้วก็อเกรดี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกถ้าผู้มึงชนะกูเล่นต่อแต่ถ้าตกรอบก็ไม่เป็นไรถือว่าให้ทีมตัวสำรองได้ลงมาเล่นนะซิมเลย เอา นี่กูได้เล่นต่อเหรอ <laughs> ในเวลาเสมอกันศูนย์ศูนย์แต่ว่าทีมเราดวลจุดโทษชนะเฉยเลยครับผมสี่ต่อสามโอ้ยยังอยู่ในเส้นทางจริงๆอยากจะตัดบอลถ้วยทิ้งไปสักถ้วยหนึ่งก็ยังดีโอเคครับหลังจากที่เราซิมแมตช์ทางด้านของฟุตบอลคาราบาวครับไปตอนนี้เรากลับมาอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งนะผมอยู่นะฮะจะออกไปเยือนทางด้านของพลีมัธนะครับผมซึ่งโอ้โหอันดับผมเห็นแล้วยี่สิบสามเลยนะทางด้านของพลีมัธเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะยูโรปาลีกเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูว่าเราอยู่ได้อยู่กับใครครับผม นี่ครับพี่โล้นคนเดิมครับผมจอมจับนะฮะนี่ yunoha FC อยู่กับใครบ้างกูขอร้องละอย่าเป็น group of death เลยนี่ครับนี่นี่อยู่กลุ่ม F ฮะอยู่กับบราก้าสตันดาร์ลีเอชแล้วก็โพกอนโอเคโอเคเราน่าจะได้อยู่กลุ่มที่ไม่ได้แข็งมากบราก้านี่กูเคยเจอมาก่อนป่าวะถ้าจำไม่ผิดคุ้นๆชื่อมากเลยนะนี้
Everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
สวัสดีครับคุณ ผู้ชมวันนี้เราอยู่ กันในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับผมอยู่ที่
Absolutely perfect playing conditions.
โมตันโรดพลีมัธนะครับผมจะ เปิดบ้าน
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
รับการมา เยือนของ จ่าฝูงยูโน ฮะ เอฟซี นะครับผมวันนี้อยู่ กับเดเร็กเรย์กับ สจวตสันและ เสียงอูอี อูอีนะครับผม ของจี
And we're on the cusp of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe, the Championship.
โฟร์ ยู นะครับผมต้องขอโทษจริงด้วย พอดี ยอมรับว่าเป็น หวัดแต่ยังไม่ใช่โควิด สิบเก้า นะครับผมแต่ ว่าเสียงผมจะอู้อี้สักนิดนึงนะผมอาจจะฟังแล้ว
Stuart, what are your expectations for today?
รำคาญหูกันหน่อย
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ก็ต้อง ขอโทษด้วยจริงๆนะฮะยัง พยายามฝืน สังขาร อัดคลิปให้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ
And that, for me, is the area that's key today.
ผมเดี๋ยวต้องดูกัน ว่าหลังจากคลิปนี้เนี่ยผมจะลงคลิปไหวอีกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเสียงอู้อี้ซะเหลือเกินมาวันนี้นะครับผมคนที่น่าจับตามองเป็นทางด้านวินเนอร์เพอร์กินนะครับผมเจ้าของรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมนะฮะ
Threat.
เอาครับ วันนี้พรีมัสเนี่ยมาในแผน ห้า สาม สอง ผมเกลียดแผนนี้ของ เอ ไอ มากๆเลยครับผม เพราะว่าแผนเนี้ยเจาะยากมาก คือนักเตะมันยืนเหมือนเป็นกำแพงเลยครับผม ต้องมาดูว่าเราจะเจาะเขายังไงนะครับผม ส่วน yunoha fc เนี่ยเราอยู่ในแผนถนัดของเรานั่นคือ สี่ สาม สาม แบบ Attack นะผมก็จัดเสพผู้เล่นตัวจริงลงมาทั้งหมดเลยนะผม สี่จตุรเทพเราก็ลงครบนะครับผม เอาละนี่ครับผมเรจิบอลนี่ก็ถือว่าเป็นจตุรเทพเหมือนกันแหละ เตรียมตัวลงไปลุยครับผม
Commentary is Stuart Robson, and we're on the eve of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe, the Championship.
พลีมัดมาถึง โอ้โหสวยครับยาฟาเดเบิร์ก และแย่งลูกนี้ บอลกลับมาทางด้านของยูโรฮะด้วยครับผม เดวอส เดวอสออกซ้ายอย่างนี้ก็หลุดมาเลยครับผม
Stuart, he's in here.
ยานฟาเดเบิร์กดวลตัวตัวก็ยิงเรียบร้อยครับผม โอ้โห ยิงผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปได้นะครับผม
What a start they've made.
คือต้องบอกว่าลูกนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับผม เพราะว่าฟาเดนเบิร์กเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่ว่ายิงคมกริบอะไรมากนะฮะ แต่ว่ามุมมันถ้าคุณผู้ชมเห็น น่ะผมไม่มี
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
ตัวจะจ่าย แล้วนะครับผม เพราะว่าเนี่ย
Good vision to set up the chance, and his movement's so clever.
เพอร์กินวิ่งทำ ทาง ก็ไม่ได้ ผมเชื่อว่าเปิด เปิดไปลูกนี้
Once he gets onto it, it's only one thought in his head:
เปิดไม่ผ่านกอง หลังตัวที่วิ่งประกองอยู่ แน่นอนนะ
smash it as hard as possible.
เลยตัดสินใจ ว่างั้นยิงแม่งเลยแล้วกันนะ
What a good goal.
โอ้แล้วก็เข้ามุมกริบเลยครับผม ถือว่ายิงได้ดีเยี่ยมมากๆครับผมสำหรับย่านฟาเดนเบิร์กครับ
Start he's had to the season. He looks so sharp at the moment, and his finishing has been lethal.
พลีมัดมา บ้างครับผม พลีมัดเป็นหนึ่งทีมที่ ผมเจอ
There's every chance of that tally today.
มาแล้วสอง ครั้งสองครานะ เป็นทีมที่ยิงยากมากๆทีมนี้ โอ้โห หลุดมายิง โอ้โห
Turned onto the woodwork.
ติดเสาครับผม เกือบไปแล้วกู มาเรื่อยๆเลยเว้ย กระดกมาลูกนี้มาที่เอนนิสนะ ผมยิงไปติดเซฟแล้วก็ชนเสาไปรอบนึงนะฮะ
Really vital interception.
เครเมอร์ เรจิบอน วิลเลียมเพอร์กินส์ เพอร์กินส์ให้มาที่เรจิบอนอีกทีหนึ่ง
Bond.
เรจิบอนอ้ายให้ติดแต่ยังได้อยู่ฮะอัวตาโด กลับมาเพอร์กิน
Perkins.
เดวอส เดวอสท้าย โอ้โห เอ้าบอลยังกลับมาได้ที่เพอร์กินนะ วิลเลียมเพอร์กิน เพอร์กินตรงนี้ fake shot ดึงกลับมาที่เดวอส เดวอสยังไง เดวอสดึงคืนกลับมาเพอร์กินจิ้มละ โอ้โห เกือบไม่เข้า คือ <clears throat> มองซ้ายก็เจอเขียว มองขวาก็เจอเขียวฮะ ดีว่าลูกนี้เปอร์กินกับเดวอสเขาเล่นกันไวนะครับผม เปอร์กินจิ้มไวเลยฮะ แต่ว่าในการที่จิ้มไวไปก็บอลมันก็ไม่ได้แรงมาก อันนี้ที่ยิงเข้าได้เพราะว่าเราเราอยู่ใกล้แล้วก็บอลมันเร็วนะฮะ แต่บอลไม่แรงเลยครับ เพราะว่าจริงๆติด เซฟประตูก่อนแล้วนะเดี๋ยวดูนะ
Well, here it is again, and there's the touch on the shot.
ครับผม เนี่ยไปซ้ายไม่ได้เห็น ป่ะจริงๆมีเพื่อนลองไปไม่ได้
Just not enough, is it? He'll be so frustrated this team keep that out.
เลือกคืนกลับ มาทางด้านเปอร์กินนะ จริงๆถือว่ายิงเร็วเป็นหนึ่งจังหวะเลยเนี่ยจริงผมถ้าผมจับก่อน แต่เชื่อไหมจับก่อนยิงไปยิงติดติดประตูแน่นอนครับผมต้องรีบยิงแบบนี้ถึงจะเข้าฮะ เลวิส
Fruitful looking attack.
เออร์นิส เอนนิสให้มาที่ โอ้โห หลุดมายิงโอ้ชนเสาอีกแล้ว
Pushed onto the woodwork.
โอ้ยดวงยังมีไว้เฮีย
So there goes the half-time whistle.
โอเค แล้วผู้สิงก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไป
It is an acceptable scoreline from the point of view of the visitors.
เลยนะครับผมโอ้โหเป็นเกมที่
They find themselves on top, Stuart.
จริงๆพรีมัสเจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะ
Well, we said before the game what a brilliant side they are going forward, and they've proved that in the first half.
ยิงไล่ มา หลาย ครั้งหลายครานะครับผมผ่านมืออวย ดะไปแล้วด้วยนะแต่ว่า
Their combination play all over the pitch has been really good.
ยังดีมี เสาช่วยครับ มาดูครึ่งหลังต่อฮะ
Around.
And are ready now for the second half.
เปอร์กิน เปอร์กินให้มาอัวตาโดฮะ เตโอชิล อัวตาโดอัวตาโดลูกสูตรเหมือนเดิมไปแล้วครับผมเตโอชิล พักอกและยิงโอ้โหติดเซฟครับผมติดทางด้านของเบอร์ตันแต่ว่าบอลยังกลับมาได้อยู่อีกครับผมขยันนะ ให้มายาฟาเดเบิร์กไม่มีมุมยิงให้กลับมาเดวอสก็ไม่มีมุมยิงอีกต้องเนี่ยต้องถ่ายกันมาถ่ายกันมามันมุมยิงมันไม่มีอะเนี่ยยิงแล้วติดครับผม โอ้ยยากเหลือเกิน ไล่ไล่อ้าวส่งบอลไม่ดีเรียบร้อยครับผมโอตาโดให้มาเดวอส เมวินเดวอสเดวอสม้วนคืนกลับมาเตโอชิลชิลให้มาวิลเลียมเปอร์กินเปอร์กินถ่ายออกซ้ายไปเลยครับผมพยายามหาช่องว่างเปอร์กินให้มาเดวอสเดวอสไม่ได้ม้วนไว้ให้กลับมาเตโอชิลอัดเต็มข้อเข้าไปลูกนี้เบอร์ตันรับไม่ไหวแล้วครับผมโอ้โห มายิงอีกแล้วครับผมยิงเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับคนนี้นะฮะเจ้าหนูเตโอชิลของเราครับผมหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในทีมนะผมนี่คืออันดับสองนะอันดับหนึ่งคือวิลเลียมเพอร์กินนะอันดับสองคือเตโอชิลนั่นแหละโอ้โหดูนี่ ลูกนี้พลิกเสร็จปุ๊บไม่คิดอะไรแล้วครับผมใส่แรงที่สุดที่จะเป็นไปได้อะเพราะว่าถ้าพลิกอีกทีอะ ติดติดกองหลังมันแน่นอนนะมันมันเริ่มล้อมเราไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมเริ่มหมดช่องแล้ว โอเคแล้วผู้สิงห์กระเป๋าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยวันนี้ทางด้านของ yunoha fc นะผมก็บุกมาเอาชนะพรีมัสไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับผมเป็นเกมที่คือ ต้องบอกว่าโอกาสในการเข้าทำน้อยมากครับพรีมัสมันค่อนข้างแน่น ด้วยแผน ห้าสามสอง เนี่ยโอ้โหแน่นแบบแน่นเอียดครับก็ยังดีที่ว่าเราสามารถเจาะเขาได้ถึงสามลูกเนี่ยถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยนะฮะอูดะวันนี้ก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ เออเขาเรียกว่าอะไรยูโนฮะก็ได้ถึงสามนักเตะนะที่ยิงประตูก็มีฟันเดอร์เบิร์กชิลแล้วก็เปิดโอเคครับผมวิลเลียมเพอร์กินส์ครับผมก็คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมไปครองได้เป็นที่สำเร็จนะผมหลังจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขากับทางด้านของสโมสรนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้สำหรับทีมที่เราจะเจอกันใน part ที่เออนัดที่สองนี้นะครับผมก็คือทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้นะผมซึ่งตอนนี้คาร์ดิฟอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตารางเลยนะในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับผมมาดูดีกว่าผมว่าบุกมาที่ยูโนฮะสเตเดียมคาร์ดิฟจะสามารถแบ่งแต้มออกไปได้จากบ้านของ yunoha fc ได้หรือเปล่านะผมไปรับชมเกมกันได้เลยครับผม
Nights like these are just what you hope for as a spectator.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ยังคงอยู่กันในศึกแชมเปี้ยนชิพนะผมวันนี้เรามาที่
A warm welcome.
หมู่บ้าน
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
ยูโนฮะงา คูเระนะผมอยู่ที่ยูโนฮะสเตเดียม ยูโนฮะเอฟซี จะ เปิดบ้านรับการ มาเยือนของคาร์ดิฟ
And what we have for you is live action from the Championship.
ซิตี้นะผม ทีม จริงๆผมเรียกว่าทีมดังเลยแล้วกันนะเพราะเมื่อก่อนเขาก็เคยขึ้นมา
Stuart, your expectations?
อยู่ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับผม
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้อยู่ในเกาะ อังกฤษเต็มๆ อยู่ใกล้ๆ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
กับสวอนซีก็คือ อยู่ตรง ทางด้าน ของชาติ เอ่อเวลส์นะครับผมแต่ว่าถือว่าอยู่ในสหราชอาณาจักรนะวันนี้ยูโนฮะเนี่ยมา
Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
เจอ กับทางด้านของคาร์ดิ ฟนี่ก็น่า สนใจครับผม ผู้เล่นที่น่าจับตามองเนี่ยเป็นเม
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
วินเดวอสครับ ผมโห projected goal
Well, that's a very impressive return, isn't it?
เยอะนะนั่นน่ะห้าสิบห้า มี โอกาสสร้าง
He's been excellent, and it's not just been his goals.
โอกาสได้ประตูได้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ายัง
His all-round play has looked really bright this season.
ยิงประตูได้ ไม่ได้เยอะเท่าเปอร์กินนะครับผมต้องมาดูว่าวันปีนี้เป็นไง
ทางด้านของยูนะฮะวันนี้เราก็จัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมาทั้งหมดนะฮะเพราะว่าคาร์ดิฟเนี่ยถึงว่าอันดับคะแนนเขาจะไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าเขาก็เป็นทีมที่แข็งครับผมเราดูถูกไม่ได้นะครับผม เพราะว่าประสบการณ์ที่เคยไปเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพวกเรายังไม่เคยไปเลยครับผม <laughs> เราเพิ่งก่อตั้ง
Still cause problems today.
นี่ฮะมาอีกแล้วครับผมคาร์ดิฟก็ ห้าสามสอง นะ ตัวที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยเป็นเดวิสแล้วก็ทางด้านของวัตเตอร์นะฮะไอศูนย์หน้าของเขาสองตัวเนี่ยดูเสียน่าสนใจนี่ไงพวกเขารวมพลังกันแล้วผู้นำน่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมมามาดูกันครับผมว่าวันนี้นี่ฟูเน่เปอร์กินมาแล้ว
These are just what you hope for as a spectator.
เจ้าบ้านเคลียร์ก่อนนะครับผมยูโนฮะโอ้โหเสียงผมแม่งโคตรโคตรทีนะคุณผู้ชมวันนี้ขอโทษก่อนเลยเสียงคือแบบเสียงเป็ดมากเลยอะขึ้นจมูกสุดๆเลยอะ ก็อู้หูสวยครับผมเตโอชิวบิดมาโอ้โหหนึ่งศูนย์โอเค คือต้องบอกว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายกันดีนะครับผมไอ้หนึ่งกรกฎาคมที่เปิดประเทศอะล่าสุดก็ผมเห็นข่าวเนี่ยผมอยู่กรุงเทพเนาะหลายโรงเรียนชื่อดังเลยครับผมต้องทำการปิดนะครับผมแล้วก็ให้นักเรียนกลับไปเรียนผ่าน ออนไลน์อีกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้น
Here we see it again. It all started with that superb one two, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
เอ่อ ผมคิดว่าคนดู ช่องยูจะมี ตั้งแต่คนวัย ทำงานแล้วก็คน ที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะ ฮะ
What an emphatic finish that is.
คนที่กลับไปทำงานไม่ว่ารัฐบาลจะพูดอะไรกับคุณนะฮะว่าเออประเทศเปิดแล้วไม่ใส่หน้ากากก็ได้คุณอย่า ยิ่งถ้าคุณมีครอบครัวนะผมมีปู่ย่าตายายมีพ่อแม่ที่อายุเยอะแล้วหรือมีลูกนะฮะใส่หน้ากากป้องกันไว้เถอะครับโรคนี้มันยังไม่หายจากเราไปไหนครับผมนะส่วนน้องๆที่เป็นนักเรียนก็เวลาไปโรงเรียนแล้วก็ใส่หน้ากากเถอะเชื่อพี่นะ ยาฟาเดเบิร์กเปอร์กินนะครับผมให้มาทางด้านของเดวอสเดวอสโอ้โหช่องโล่งเยอะไปดีครับผมโอเคเตโอชิวเตโอชิวบิดและปั่นโอ้โหเหมือนลูกแรกเลยครับผม เอาละครับผมเตโอชิวในฤดูกาลนี้ยังทำแฮตทริกไม่ได้ครับผมวันนี้มีโอกาสลุ้นแล้วครับผม ตอนนี้ยูนะฮะนำห่างไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับผม โอ้โหแล้วได้จากเตโอชิวสองลูกเลย
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to get it through.
ชิวเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามีเด็กเด็กเออเขาเรียกว่าอะไร
The vision to set up the chance is outstanding, and it's a good run, matched by a very cool finish.
ไม่ใช่เด็กอย่าเดี๋ยวจะหาว่าเรียกมี แต่คนดูเป็นเด็ก
What a great goal that is.
คนดูใน ช่องของผมอ่ะชอบเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับเตโอชิวเนี่ยพอๆกับยาฟาเดนเบิร์กเลยก็เนี่ยครับคือถ้าได้โอกาสยิงแบบนี้ผมก็ปั้นเขายิงอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงว่าจะปั้นแต่เพอร์กินนะฮะใครมีโอกาสยิงผมให้ยิงหมดนะ โอ้ยทำไมปล่อยโลกมาแล้วโอ้ยโอ้ยเลยเปิดมาเลยโอ้โหได้ยิงโอ้โห สุดยอดครับผมเนี่ยสังสาระอุเอดะคุงนะลูกนี้เซฟได้ไงวะเดวิสบอกแล้วตัวนี้น่ากลัว โอ้นี่ได้คือได้วอลเล่แบบสั่งตายเลยนะแต่อุเอดะ super save แบบปาฏิหาริย์ ขอได้คิกเล่นสั้นมาที่เตโอชิวเตโอชิวเลี้ยงผ่าแบบนี้ลองครับผมตัวนี้ปั่นดีและเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห เนี่ยบางครั้งเลยสงสัยว่า ค่า finishing กับค่า curve กับ ball control อันไหนแม่งสำคัญกว่ากันวะ เตโอชิว finishing ไม่ถึงเจ็ดสิบนะฮะแต่ดูการยิงปั่นดิเพราะว่าค่า curve เขาสูงถึงแปดสิบกว่านะครับผมแปดสิบหกมั้งค่า curve อะ ปั่นบอลโค้งกลายเป็นโค้งหนีมือประตูได้เรื่อยๆ และนี่คือแฮตทริ กแรกนะครับผมของเต
Well, just look at this.
โอชิลในฤดูกาล
He keeps his composure and he almost passes it into the back of the net.
นี้ครับผมกับการขึ้น มาเล่นแชมเปี้ยน ชิพนะ
That's a very good goal.
ดูดิ เอาเผลอพูดพูดตรงๆนะเผลอๆปั่นดีกว่าเพอร์กินอีกนะ แต่ว่าเพอร์กินไม่ค่อยได้โอกาสในการยิงแบบนี้ฮะเพราะว่าเวลาง้างเท้าเนี่ย เอ ไอ เหมือนมันรู้ว่าค่าพลังสูงมันก็จะเอาตัวเข้ามาบังไว้อะครับผม เปิดบอลลูกนี้อ่ะเปิดแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะ ติดเตโอชิลไปแล้วครับผมวิลเลียมเพอร์กินเพอร์กินฝากไว้ที่เดวอสเดวอสเจ้าพ่อการจ่ายอยู่แล้วครับผมให้เข้ามา ยิง โอเคมา <coughs> ขออนุญาตไอด้วยครับผมโทษทีนะเสียงผมหมดแล้ว <coughs> ก็หลังจากเอ่อคลิปนี้ลงเนี่ยผมยังไม่ชัวร์เลยว่าจะได้ลงวันอาทิตย์หรือเปล่าจะพยายามให้ลงนะ แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ลงไปเสร็จน่ะน่าจะวันอาทิตย์ละมั้งผมขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะว่าตัวเองเนี่ยไหวขนาดไหนอาจจะอาจจะหายไปสักวันสองวันเลยนะครับ ผมวันนี้แจ้งคุณผู้ชมก่อนนะแ
Well, let's see this again.
ต่จะพยายาม
The vision to play this through ball is superb, and there's certainly no doubt about the finish.
ลงให้ได้วันอังคารแล้วกันเพราะว่า วันพุธมันเป็น วันอาสาฬหบูชา เนาะมันเป็นวันหยุดอ่ะ
He really hits it with power and accuracy, and nothing the keeper can do about that.
ก็อยากจะให้ ทุกๆวันหยุดเนี่ย คุณผู้ชมได้ดูช่องเอ่อคลิปของช่อง G โฟร์ ยู นะฮะแต่ถ้าผมไม่ไหวอาจจะขอพักจริงๆนะฮะอันนี้เรียนก่อนเพราะว่าเนี่ยผมกลัวคุณผู้ชมรำคาญเสียงด้วยเสียงอู้อี้มากๆเลยฮะ เฮ้ยระวังระวังวัตเตอร์ให้มาที่วิทเทิลแล้วลูกนี้โอ้โหปาดชิปหายครับผมโอ้โห อ่า แล้วก็ผมขอโทษในคลิปมวยปล้ำด้วยนะครับผมแมตช์สุดท้ายเนี่ยเสียงเพลงดังไม่ใช่อะไรผมผมเมาเขาเรียกว่ามึนมึนยาแก้แพ้แล้วครับผมก็คือแบบรีบตัดอะกลัวลงให้คุณผู้ชมไม่ทันก็เลย ลืมหลีเสียงเพลง
Well, let's look at this again.
มันก็เลยเสียงเพลงดังเนี่ยผมก็
To pick out this pass shows wonderful vision.
เลย
It is perfect, and the finish is just as good.
อย่างวันเนี้ย เนี่ยเนี่ยตอนนี้นั่ง อัดอยู่เนี่ยผมก็ มึนยาแก้แพ้เหมือนกันนะ เนี่ย
That's an excellent goal.
<laughs> เสียงโคตรอู้อี้เลย ลูกนี้ปล่อยได้ไงวะเนี่ย ปล่อยได้ยังไงวะเนี่ยเละเทะวะเนี่ยโอ้โหหลังกูรั่วหมดเลยครับผมยังมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมรับอยู่บ้างนะเนี่ย แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมแข่งในครึ่งเวลาแรกที่ยูโนฮะสเตเดียมนะผมเจ้าบ้านยูโนฮะ เอฟ ซี ก็นำทางด้านของ
Well, we talked about their scoring record at the start of the game, and it's been the same old story today.
คาร์ดิฟอยู่ สี่ ประตูต่อหนึ่ง นะครับผม ก็เป็นเตโอชิลที่ยิงแฮ ตทริกได้นะครับผมครึ่งหลังนี่ผมว่าน่าจะพักเขาแล้วล่ะ
Far too strong, far too dynamic for their opponents,
เอาละมาดูกันในครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไงต่อไป
and clinical when they've had the chances too.
ครับ
I just can't see...
ตามรูปเกมแบบนี้นี่โอ้โหยูโนฮะครองไว้ได้อีกแล้วแล้วโอ้โหเดวอสลูกนี้สุดยอดครับผมไปแล้วเปอร์กินเร็วสุดในเกมอยู่แล้วผมยิงเรียบร้อยครับผมสวยมากประตูที่สองของเปอร์กินแล้วเป็นห้าประตูต่อหนึ่งของยูโนฮะงาคูเระนะครับผม ที่ผมบอกเร็วสุดในเกมคือเร็วสุดจริงๆนะเพราะว่าค่า top speed ของเปอร์กินคือเก้าสิบเก้าแล้วนะครับผมไม่ได้ล้อเล่นผู้ชมเก้าสิบเก้าจริงๆอัพไปอัพมาก็คือคือ
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
น้อง มันเก่งอยู่แล้วด้วยครับแล้วเราก็อัพ
It's so
คือฟอร์ม เขาดีแล้วเราดู เรื่องการเจริญเติบโตเขา
And when he gets onto it, he decides to go for power.
ตลอดเวลาอย่างใกล้ชิดอ่ะ ทำให้สามารถอัพค่าพลังได้แบบ
It's a really attractive finish, which gives the keeper no chance.
สุดโต่งนะ ตอนนี้เหลือแค่รอค่า acceleration ตอนนี้ค่า top speed คือความเร็วสูงสุดอ่ะมันได้แล้วแต่ acceleration มันจะเป็นความคล่องนะครับผม อ๋อปล่อยอีกแล้วดอยดอยหักโอ้ยโอ้โหแม่งโดนแบบเดิมเลยเว้ย ทำไมวันนี้โดนปาดหน้าประตูง่ายจังวะ โอ้ยมึนหัวส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่ากูง่วงแล้วด้วย <laughs> นี่ก็เป็นเวลาเท่าไหร่วะเนี่ยนั่งอัดอยู่เนี่ยโอ้โห ประมาณโอ้โหเที่ยงคืนแล้วนี่ว่ะ ง่วงชิบหาย เลย
This is a very tidy finish, as you can see.
<laughs> ขอโทษนะผู้ชมถ้าเล่นไม่ค่อยดีนะอันนี้บอกก่อน
He's under so much pressure, but his strength just allows him to get through the ball cleanly.
เนี่ยโอ้โหดู ผมเสียแบบเดิม สองลูกเลยนะเนี่ย
It's an excellent goal.
โดนให้มันปาดบอลเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วลูกนี้โดนยิงไม่ใช่อะไรนะเรตติ้งของอุเอดะมันจะลดด้วยครับมันส่งผลกับการเจริญเติบโตเขาอะ แล้วมาอีกแล้วครับผมโอ้ตายแล้วกูทำไมโดนบุกเอาบุกเอาวะเนี่ยอีแวนส์กลับมาที่วัตเตอร์ วัตเลอร์โอ้ยโดนแย่งไม่ได้อีกโอ้โหเสียบอลอีกชิบหายนะครับผมเอเวนส์ รอสกลับมาเอเวนส์เอเวนส์ให้มาหลุดมายิงโอ้โหเข้ามืออุเอดะคุงครับสวยเล่นเร็วเล่นเร็วออกบอลเร็วเครเมอร์ วาตาโดด้านบนด้านโอ้ยให้บอลไม่ดีอีกโอ้โหอะไรของแม่งวะเนี่ย แล้วจะโดนสวนอีกแล้วนะเนี่ยเกมบุกของคาร์ดิฟนะครับผมอีแวนส์ให้มาและลูกนี้ กูโดนอีกแล้วครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย นาทีเจ็ดสี่ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปมันโดนตีเสมอได้นะเนี่ยมึงปล่อยเล่นคือตอนนี้กองกลางผมโดนบี้ครับ โดนบี้หนักเลยใส่บอลไม่ค่อยได้กันนะ ทำเป็นเล่นไปนะ เนี่ย
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
โมเมนตัมเกมอ่ะเข้า ทางคาร์ดิฟนะเราโดนยิง
He makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
สองลูกติดเลยเนี่ย โอ้โหลูกนี้
It's a great goal.
ยิงคมกริบเลยฮะอุดะบินไม่ถึงนะลูกนี้ ดูเดวี่ซะ กะแล้วว่าไอตัวนี้คือตัวน่ากลัวแม่งเราโดนมันยิงเรื่อยๆเลย โอเคต้องตั้งใจเล่นละไม่งั้นซวยครับผม นี่ไหนกูบอกต้องตั้งใจนะเนี่ยมันมาอีกแล้วโอ้โหอะไรวะรั่วชิบหายเลยเฮ้ยดักไว้เครเมอร์โอ้เชี่ยดักไม่ดีอีกโดนซับยิงติดเครเมอร์เข้าไปอีกครับผมโอ้โหใจเย็นๆค่อยๆแก้โอเคไคโคลงมาแล้วด้วยฮะ ให้มาอาเกรดี้ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเดวอสไม่ออกครับผมมาสวยครับผมอย่าฟาเดเบิร์กอย่าเฮ้ยเชี่ยมันไวจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแต่เรายังได้อยู่ครับผมฟาเดนเบิร์กอักมาเปิร์กินยิงฝังโอเค สองคนนะแมทริกได้ในมันนี้ครับผมนั่นคือเตลชิลกับวิลเลียมเพอร์กินนะ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้ใครได้ลูกบอลกลับไปนะ แต่ถ้าผมเป็นเพอร์กินผมจะไปให้ชิลอ่ะเพราะว่าชิลเขายังไม่เคยได้นะเพอร์กินมัน นี่คือแฮตทริกที่สามมั้งในในแชมเปี้ยนชิพตอนตั้งแต่ขึ้นมานะผมเพอร์กินแกเล่นดีอยู่แล้วครับผม เล่นสมค่า พลังอ่ะค่าพลังสูงจะ
Well, here's the replay.
ตายเก้าสิบ
He's done well to get his head up, pick out his teammate, and the movement is good, making for a comfortable finish.
เก้าสิบเอ็ดอ่ะคุณผู้ ชมสูงมากนะ เว้ย <clears throat> เพราะฉะนั้น อ่ะ
It's a really great goal.
ซีรีส์นี้ของผมเป็นการพิสูจน์นะฮะว่าเด็กไอ้พวกเด็กสเกลอ่ะถ้าเอามาปั้นให้ถูกทางจริงๆอ่ะเก่งกว่านักเตะในเกมนะเว้ย <laughs> เก่งเพราะนักเตะในเกมบางคนมันมีค่าค่าสุดของพลังอ่ะ โอเคแล้ววันนี้ก็จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยที่ครับผมที่ยูโนฮาสเตเดียมนะไปผลแข่งขันที่จริงๆคุณผู้ ชมดูสนุกแต่ว่า
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
สำหรับโค้ชเนี่ยไม่ค่อยพอใจนะฮะเอาเปอร์กินได้บอลไป
We saw good individual performances. We saw an attack which was always threatening,
หกประตูต่อ สามอ่ะสามลูกที่เราเสียไปเนี่
and they played really well.
ย จริงๆเป็นเกม
What a performance that was today.
ง่ายๆเลยเพราะว่าคาร์ดิฟเขาไม่ได้เหนียวไม่ได้เล่นดีอะไรแต่เราไปเล่น เขาเรียกว่าติดประมาทนะผมทำให้แบบว่าเสียประตูไปถึงสามลูกอะครับผม คือถ้าขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล่นแบบนี้ไม่ได้นะมันจะแพ้เอานะเว้ย โอเคครับผมคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็มาอยู่กันในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วนะครับผม yunoha fc นะผมอยู่ในกลุ่ม F นะครับผมร่วมกับบราก้าสตองดาเลียชแล้วก็พากอนซานชินนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมที่เราคิดว่าน่าจะแข็งที่สุดน่าจะเป็นบราก้านะครับผมมาเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่านัดแรกเราเจอใครนะครับผม โอ้โหเปิดมาถึง <laughs> กลุ่ม F นะครับผม yunoha fc นะผมน้องใหม่ของถ้วยใบนี้นะผมจะเจอกับทางด้านของทีมดังจากโปรตุเกสเลยนะผมนั่นก็คือทางด้านของ เอส ซี บราก้านะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเราจะสามารถเปิดหัวยูโรปาลีกได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเปล่านะผมยังไงเอาใจช่วยอย่าลืมพูดพร้อมๆกันว่าชินโซซาซาเกโยนะครับผม เอาแล้วครับแล้วกล้องก็จับมาที่ทางด้านของเต
Plenty of nervous anticipation, but now it is for real.
โอชิลนะผมนัดที่ แล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
Match day one in the Europa League.
ถึงแม้ว่าจะทำแฮตทริก ได้ควบคู่กับเพอร์กินแต่ต้องบอกว่า
Who will get off to a positive start with all three points?
ชิลเด่นจัดๆเลย นะฮะ วันนี้พวกเขา กำลังจะมาเล่นในศึกยูโรปา
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T.
ลีกเป็นครั้งแรก ของประวัติศาสตร์ สโมสรนะ
Warm welcome on what is a glorious night for football.
นี่ครับผมจงจำวัน นี้ไว้เลยครับผมนี่คืออีกหนึ่งก้าวประวัติศาสตร์ของสโมสร yunoha fc ครับ
Perfect playing conditions.
ผม
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
พวกเขาจะเปิด รังยูโนฮะสเต เดียมนะผมต้อนรับการมาเยือนของบราก้า ทีมดังจาก ประเทศโปรตุเกส
And what we have on the menu for you is match day one action in the UEFA Europa League.
ซึ่ง ถ้าผมจำ ไม่ผิดปีที่เราไปเล่นยูโรเปียนคอนเฟอเรนซ์ลีกปีที่แล้วอ่ะ ก็มีอยู่รอบหนึ่งที่เรา
What might we see today, Stuart?
เจอบราก้ามั้ง หรือ
Well, the first game of the group is so vital, you just can't get off to a losing start.
หรือมันคือซี รีส์ดอร์ทมุนด์ ยูก็จำไม่ได้แต่ยูจำได้ว่า ตอนเล่นน่ะยูเคยเจอบราก้ามารอบหนึ่งแล้วครับผม
This could be a tight battle today, Derek.
ต้องบอกว่านี่คือประวัติศาสตร์เลยนะผมและนี่คือถ้วยฟุตบอลถ้วยที่เราจะโฟกัสที่สุดเลยนะผมใน ในซีซั่นนี้เพราะว่าถ้วยที่เราต้องการเนี่ยก็จะเป็นถ้วยแชมเปี้ยนชิพเพื่อเลื่อนชั้นไปอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะแต่ว่าถ้วยนี้ถ้าเราเป็นแชมป์เราจะได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมหรือว่าถ้วยฟุตบอลยุโรปถ้วยใบใหญ่ที่สุดในฤดูกาลหน้าเป็นทันทีเลยนะผมไม่ต้องไปรอเล่นอีกแล้วเพราะว่าซีรีส์นี้กะจะทำแค่สี่ซีซั่นอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเป้าหมายโคตรสำคัญคือใบนี้ครับยังไงใบนี้ต้องเป็นแชมป์ให้จงได้ครับผม วันนี้เราก็เลยจัดเสกขุนพลตัวจริงเหมือนเดิมลงมานะครับผมเพราะว่าแต่ละแมตช์ที่เราเจอวันนี้ค่อนข้างเป็นเป็นเป็นแมตช์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เสพผู้เล่นตัวจริงของเรานี่คือนักเตะที่เพราะว่าที่ผมเอาลงบ่อยไม่ใช่อะไรด้วยเพราะว่าต้องให้พวกเขาเติบโตให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมเพื่อให้พร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะฮะคือมันนั่งรอไอ้ทีม B เนี่ยให้เป็นแค่ทีม B พอนะครับผม
Well, the player that needs to affect the game is the one at the top of the midfield diamond.
ส่วนตอนนี้ คือทางด้านผู้เล่น ของบราก้านะ ผมตัวที่น่า สนใจ ก็น่าจะเป็นโก
If he can get on the ball and dictate the play,
เมสกอนซาเลส แล้วก็ อินวาสเกนเนี่ยไอพวกนี้น่าสนใจน่าจะน่าจะใช้ได้อยู่เอ้ยมีคันยอสคันยอสชื่อคุ้นมากเลยอะที่เคยอยู่เบรนฟอร์ดปะวะ
they should control this match.
The sort of weather the fans were hoping for this evening.
เคลียร์ ก่อนครับยูโนฮะนะครับผม
It's absolutely ideal.
เฟอร์กิน เฟอร์กินรอ จังหวะให้ไปทาง
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
ขวาที่เตโอชิ ลครับผม เรียกบอลเองด้วยโอเค เนี่ยแหละครับผมเฟอร์กินส่ง
And what we have on the menu for you is match day one action in the UEFA Europa League.
บอลดีก ระดกลูก นี้ ไปถึง เต โอชิลครับผมมีความ ไว ชิล fake shot มาหนึ่งจังหวะ
Stuart, tell us about your pre-match opportunity here.
ให้มาที่เดวอตยิงไม่ได้ มีคนวิ่งหน่อยโอเคมีคนวิ่งยาดฟัตตินเบิร์กโอเคนี่แหละ หลายๆ ครั้งยิงไม่ได้เพราะมันไม่มีตัววิ่ง เออ สุดยอดจังหวะนี้ฟานเดนเบิร์กโคตรฉลาด วิ่งไปหาเลยครับผม เพราะว่า <laughs> รู้อยู่แล้วว่าเดวอสจังหวะนั้นยิงไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าที่ยูพี่ ยูส่งไปคือตัน
Well, here it is again, and the defending simply isn't good enough.
แล้วนะ เนี่ยดูนะ เนี่ย พลิกอย่างเงี้ยยิงไม่ได้นะเว้ย ยิงไปติดเนี่ยมันต้องมี
Quicker, deal with the danger and show more urgency.
ตัววิ่งมาซ้อนแบบนี้ เนี่ยคือแผน ของผม
None of which they did, and that's the result.
<laughs> หลาย คนขอจังเลยพี่ยิงไกล พี่ยูพูดจากใจเลยนะเว้ย กูพยายามนะเว้ย ไม่ใช่ไม่อ่านคอมเมนต์แล้วไม่ใช่ว่าไม่ทำตามนะเว้ย มันไม่ค่อยเข้า มันไม่ค่อยเข้าจริงๆ มันไม่เข้าจริงๆ คือซีรีส์เนี้ยอย่าหวังยิงไกลเยอะมาก เพราะว่าตัวยิงไกลดีสุดคือเปอร์กินมันเสือกยิงไกลดีแต่ว่ายิงไม่แรง เอาเปิดแบบนี้ โขกดักไว้ดีครับผมให้มาวิลลี่เปอร์กินนะ เปอร์กิน โอ้โหวันนี้เขาดูแล้วเนี่ยเขาประกบเปอร์กินเยอะไม่เป็นไร เราเจาะทางด้านตัวอื่นนะผม เดี๋ยวชิวชิวให้มาเดวอสเดวอสมาอีกแล้วครับยาร์ดฟันเดนเบิร์กเอาเด้อืม เล่นให้มันสมกับที่มีแฟนๆชอบนายเยอะอยู่เหมือนกัน คนชอบฟันเดนเบิร์กเยอะเยอะพอสมควรเลยนะ แบบพี่ผมเป็นแฟนฟันเดนเบิร์กปั้นเยอะๆนะครับ ซึ่งกูก็ไม่ค่อยได้ปั้นเขาเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า
Well, let's take another look, and it's not good enough defensively.
อย่างที่บอก ในสามประสาน ในสี่จตุรเทพอ่ะฟันเดนเบิร์กก็น่าจะความสามารถ
And don't deal with the situation.
สู้ชิลกับเดวอสไม่ค่อยได้ครับ
And there's the outcome.
แต่ว่าสองฤดูกาลหลังอ่ะ ปลายฤดูกาลที่แล้วอ่ะยานฟันเดนเบิร์กโตขึ้นมาไวมากนะ ไม่รู้เพราะอะไร อยู่ๆโตขึ้นมาไวมากก็เลยแบบว่าเก่งขึ้นมาเยอะครับ มาบ้างครับบราก้าเล่นให้มันแบบ ให้มันสมกับที่ไอเชียเอ้ย กูละปวดหัว เฮ้ยไม่เป็นไรแมตช์สุดท้ายแล้วจะได้ไปนอนละ จริง ๆ เมื่อกี้เครเมอร์มันบล็อกได้แล้วนะเว้ย มันซวยตรงว่าถ้าบล็อกเนี่ยบล็อกเสร็จปุ๊บมันดันล้มอ่ะ ล้มก็เสร็จเลยครับผมเดี๋ยวมาดูนะ นี่คัน ยอสจริงป่าวะ
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
ดูครับผมเดี๋ยวดูนะ ภาพ ช้า คือมันผิดตั้งแต่เราปล่อยให้มันเลี้ยงได้เข้ามาแล้วโอ้โห
He's strong, well-balanced and skillful. That's a top-class finish.
เชื่ออุตส่าห์บล็อกการยิงมันได้แล้ว บอลแม่งกลับไปหามันเฉยเลย ได้ยิงลูกซ้ำอันนี้อุดะต่อให้มีสิบมือก็น่าจะเซฟยากฮะ
One tight contest here.
กลับมาเป็นแมตช์สูสีอีกครั้งนะผมหลังจากที่ยูโนฮัทนำไปก่อน สองศูนย์ ตอนนี้ไล่เป็น สองหนึ่ง แล้วเตโอชิลให้มาโอตาโดโอตาโดออกไปสวยครับผมจี้เตโอชิลเตโอชิล fake shot ดึงมาไอ้ลูกนี้ได้ให้มายิงเลย สวยครับผมเมวินเดวอสครับผม ชอบลืมไปว่าเดวอสจริงๆแม่งยิงสองเท้าได้แล้วนะไม่จำเป็นที่จะต้องมาพยายามพลิกเข้าซ้ายครับผมเข้าขวาก็ยิงไปเลยครับผม จากตอนแรกเป็นศูนย์หน้าที่มีดีแค่ตัวหนา ตอนนี้กลายเป็นศูนย์
Well, he put that away really well, as you can see.
หน้าครบครันไปแล้วนะผมเมวินเด
He's expecting to score from that range, but they all count.
วอสเนี่ย เนี่ยแหละ <laughs> คือความผูกพันของผมกับซีรีส์นี้ก็คือเห็นเด็กแต่ละคนโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะทำให้เล่นแล้วไม่ค่อยก็ทำให้จริงๆผมเบื่อฟีฟ่าไปสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วมาได้ซีรีส์นี้แล้วแหละที่ทำให้เล่นแล้วแบบเออแม่งสุดยอดเลยว่ะปั้นเด็กอย่างเดียว Corner kick เล่นสั้นนะชิลไหนขอลองอีกทีดิเนี่ยช่องแบบนี้ขอลองปั่นให้ดูและเรียบร้อยครับผมโอ้โหสวยด้วยครับผม เตโอชิลครับผมโอ้โหแม่งค่าปั่นแม่งปั่นเก่งจริงๆอ่ะ ปั่นสวยมากครับผม ใน part นี้คือทำได้สองครั้งเลยนะจาก corner kick อ่ะ อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิด corner kick เลยเนี่ยคือถ้าให้ชิลสามารถเลี้ยงหาช่องได้แบบเนี้ยแปลว่าแกปั่นเกือบทุกครั้งนี่ได้ทุกครั้งเลยนะเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะผมคือการจะเล่นรูปแบบนี้ได้อะตัวนักเตะคุณผู้ชมจะต้องเป็นตัวที่สามารถผละหลุดกองหลังได้ก่อนเว้ย พอหลุดได้เสร็จปุ๊บต้องเป็นตัวที่ยิงปั่นดีใช้ได้ระดับหนึ่งครับผมมันถึงจะยิงเข้านะ โอเคแล้วผู้สิงห์ก็เป่าแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับผมที่ยูโนฮะสเตเดียมครับผม นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมศึกยูโรปาลีกนะผมระหว่างยูโนฮะกับทางด้านบราก้านะฮะ วันนี้เนี่ยเราเจอทีมที่มันเก่งสุดในกลุ่มเราด้วยนะถ้าเราสามารถเก็บสามแต้มได้จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายเนี่ยผมว่าไม่ไม่ยากเลยครับผมแล้วแล้วสกอร์เรานำค่อนข้างห่างด้วยนะครับเนี่ย เปิดมาครึ่งหลังได้โขกแล้วโอ้โหนำห่างเป็น ห้าหนึ่ง อีกครับผม บอกเลยว่าเละครับบราก้า ใครๆเนี่ยโอ้โหลงพนันเนี่ยเขาก็น่าจะลงบราก้ากันไว้นะครับเพราะว่าบราก้าเนี่ยเป็นทีมที่แบบว่าเล่นในถ้วยนี้กันมาก่อนแต่จริงๆลืมไปสำหรับยูโนฮะเนี่ยเราได้มาเล่นถ้วยนี้ก็เพราะว่าเราเป็นถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็แชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะเราก็ภาษีเราก็ไม่ได้แย่นะเว้ย เราก็ถือเป็นทีมเก่งทีมนึงเลยเนี่ยปีนี้มาก็โอ้โหดูดิเปิดหัวมาอย่างโหดเลยฮะ คือจริงๆอ่ะตอนนี้ยังไม่เจอทีมโหดหรอกเดี๋ยวต้องรอไอ้พวกทีมที่มันตกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วมาเล่นน่ะ มาอีกครับผมเดวอสเดวอสแทงมาที่เตโอชิล เตโอชิลหักเข้าในสวยครับให้กับมาเดวอสเดวอสจิ้มมาที่ยานฟาเดเบิร์กฟาเดเบิร์กม้วนคืนกับมาเดวอสเดวอสรอให้ชิลเข้าช่องเตโอชิลเตโอชิลดึงเปอร์กิตเปอร์กิตบอกเอาไปเถอะและเป็นแฮตทริกของยานฟานเดนเบิร์กครับผมวู้ฮู้ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือแฮตทริกแรกเลยหรือเปล่าด้วยนะฮะเพราะว่า เหมือนตั้งแต่มีน้องอยู่ในทีมน้องยังไม่เคยทำแฮตทริกได้เลยนะสำหรับยานฟานเดนเบิร์กนี่เผลอๆจะเป็นแฮตทริกแรกของเขากับทีมด้วยเนี่ยโอ้โหขอตบมือให้ฮะ เอาละสำหรับแฟนๆของยานฟานเดนเบิร์กนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นนัดหนึ่งที่เขาเล่นดีที่สุดในชีวิตเลยนะฮะ นัดนัดหนึ่งที่น่าจดจำก็น่าจะเป็นนัดชิงของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะเพราะว่าแกเป็นคนยิงสองลูกในแมตช์นั้นเนี่ยอย่างที่บอกไอเนี่ยชอบยิงแมตช์สำคัญเว้ยแมตช์เฉยๆจะไม่ค่อยยิงแมตช์สำคัญแม่งยิงเยอะมากอะ โอเคแล้วเราก็เปิดหัวยูโรปาลีกได้อย่างสวยงามครับผมเอาชนะบราก้าไปถึงหกประตูต่อหนึ่งนะผมและนี่ภาพที่น่าจดจำน่าจะครั้งแรกเลยอะยานฟานเดนเบิร์กไม่น่าจะเคยแฮตทริก แฮตทริกแรกของยานฟานเดนเบิร์กนะครับผมพร้อมกับสามแต้มที่สำคัญของยูโนฮะ เอฟ ซี นะเอาละ part นี้เดี๋ยวพี่ยูขอพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วขอแยกไปนอนแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง G โฟร์ ยู กับ ยู ไน ซี ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม